วิธีแก้ไขกรณีคนอ้างสิทธิ์ว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์ของเขา จะมีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นดังต่อไปนี้ครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างในกรณีที่เราใช้ Facebook แตะที่รูปกระดิ่งจะมีการแจ้งเตือนสีเหลืองๆแบบนี้ครับ บอกว่าเพิ่มลิงก์ความเป็นเจ้าของสำหรับ TVB ลงในวิดีโอของคุณแล้ว ก็คือคลิปวิดีโอนี้ครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างครับ
โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนไม่สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ และทากาวปิดสนิทไม่ให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ เพราะทาง
อันนี้คือตัวอย่างคลิปวิดีโอที่ผมพากย์เอง บรรยายเอง โดยไม่ใช้เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อแตะที่รูปกระดิ่งไปแล้ว ก็มันมีปัญหาตัวนี้นะครับ แต่มีปัญหาแบบไหนเดี๋ยวแตะเข้าไปดูครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้คือการข้อความและการสนับสนุนนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้ครับ เขาก็จะสรุปครับ สรุปบอกว่า เนื้อหานี้ตรงกับลิขสิทธิ์ของ TVB เสียงผมพากย์เองบรรยายเอง โดยไม่ใช้เอฟเฟกต์แต่เขาบอกว่าตรงกับเนื้อหาของลิขสิทธิ์ของ TVB มีวิธีการแก้ไขง่าย ๆนะครับ แก้ไขง่ายๆ แล้วแตะไปที่ดูรายละเอียด แตะเข้าไปครับครับ เนื้อหาในหน้านี้ครับเขาบอกว่าเราไปละเมิดลิขสิทธิ์เสียงครับ ลิขสิทธิ์เสียงที่มีชื่อว่าเช็คเมนต์เสียงครับเช็คเมนต์เสียง เสียงไปตรงกับ TVB ประมาณ 1 วินาทีจนถึง 15 วินาทีของคลิปวิดีโอนี้ วิธีการแก้ไขต้องยื่นอุทธรณ์หรือว่าประท้วงไปนะครับ ก็แตะไปที่ดำเนินการต่อในแถบสีน้ำเงินนี้ คลิปนี้ก็คือคลิปมือถือแบตไม่สามารถเปลี่ยนได้ประมาณนี้นะครับ เราแตะเข้าไปแถบสีน้ำเงินนะครับดำเนินการต่อครับ จากนั้นเข้าสู่หน้านี้ครับลิขสิทธิ์ทำงานยังไง แล้วก็แตะแถบสีน้ำเงินนะครับ แต่ที่เหลือคือให้เราอ่านอ่านให้ละเอียดครับ แตะแถบสีน้ำเงินเข้าไป ก็สู่วิธีการตรวจสอบนะครับ วิธีการตรวจสอบก็แตะดำเนินการต่อในแถบสีน้ำเงินต่อไปครับ แตะดำเนินการต่อ เมื่อเข้าสู่หน้านี้ครับ คุณต้องการทำสิ่งใดก็คือเราต้องอุทธรณ์หรือว่าประท้วง มีวิธีการอุทธรณ์หรือว่าประท้วงใน Facebook ยังไง มาดูกันครับ เขาก็จะมีแบบฟอร์มมาให้เราเลือกนะครับ อันแรกก็คือยอมรับการเปลี่ยนแปลง อันที่สองครับคือส่งคำโต้แย้งประมาณนี้นะครับให้เราติ๊กไปที่คำว่าส่งคำโต้แย้งติ๊กเข้าไปเลยครับ แตะดำเนินการต่อในแถบสีน้ำเงิน จากนั้นเข้าสู่หน้านี้ครับ ต้องการส่งข้อโต้แย้งใช่ไหม ขอติ๊กไว้นะครับว่ามีการดำเนินการเกิดขึ้นของวิดีโอของคุณ เนื่องจากวิดีโอของคุณอาจมีเนื้อหาละเมิดนะครับ ละเมิดของผู้อื่น ละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นประมาณนี้นะครับ ประมาณ 7 วันทำการครับของเขาก็ทำการพิจารณานะครับ แล้วก็แตะแถบสีน้ำเงินที่เขียนว่าเปิดแบบฟอร์ม แตะเข้าไปครับ เปิดแบบฟอร์ม เข้าสู่หน้าแบบฟอร์ม ส่งข้อความโต้แย้ง มีหลายหัวข้อ มีหลายเหตุผลที่เราต้องการจะโต้แย้ง ให้เราเลือกเหตุผลที่เราตรงที่สุดครับ ตรงที่สุดที่ตรงกับเนื้อหาที่เราต้องการจะโต้แย้ง ส่วนผมนะครับก็จะเลือกคำว่าอื่นๆ เพราะว่าเนื้อหาที่เขาเขียนไว้นี่ไม่ตรงกับเนื้อหาที่ผมต้องการนะครับ อื่นๆก็คือฉันอ้างสิทธิ์การใช้งานอย่างเป็นธรรม หรือได้รับอนุญาตให้ใช้เนื้อหานี้ ติ๊กด้านหลังเป็นวงกลมให้เป็นสีฟ้า จากนั้นก็เพิ่มคำอธิบายครับ อธิบาย 20 คำ ผมก็ใช้คำว่า ฉันเข้าใจว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอต้นฉบับของฉันเอง และพิจารณาใหม่ด้วยครับ แล้วติ๊กไปที่ด้านหลังช่องสี่เหลี่ยมเป็นการยืนยันนะครับ จากนั้นแตะคำว่าส่ง จากนั้นเข้าสู่หน้านี้ครับ คุณส่งข้อความโต้แย้งแล้วก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นแตะคำว่าปิดแถบสีน้ำเงินย้อนคืนมาครับ แต่ย้อนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเข้าสู่หน้าโปรไฟล์หน้าแรกของเรา จากนั้นแตะที่ขีดขีด3ขีดมุมขวาบนหรือโลโก้ของเรา แตะเข้าไปครับ จากนั้นเข้าสู่หน้าเมนู แล้วเราเลื่อนขึ้นไปข้างบน แตะไปที่ศูนย์การช่วยเหลือและการสนับสนุน จากนั้นแตะที่กล่องข้อความและการสนับสนุน เมื่อแตะกล่องข้อความและการสนับสนุนเราเลือกไปที่การแจ้งเตือนของคุณ เมื่อแตะไปที่การแจ้งเตือนของคุณแล้วก็เห็นครับ เห็นไหมครับ นี่คือคำที่เราส่งคำโต้แย้งไปก็ประมาณนี้ครับ ไปดูตัวข้างล่างครับ เลื่อนไปดูตัวข้างล่าง จะมีคำว่า1ข้อความให้เราแตะเข้าไปดู1ข้อความนั่นก็คือ แตะเข้าไปแล้วจะเห็นว่าเราเขียนคำโต้แย้ง เขาบอกว่ารอการพิจารณาประมาณ7วันนะครับ รอการพิจารณา7วันก็จะพิจารณาว่าเราได้รับการอนุมัติไม่มีการละเมิด หรือว่าเรามีการละเมิดรอลุ้นกัน7วันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ